เรื่องที่เข้าใจผิดกันเยอะที่สุดเรื่องหนึ่งในวงการเกษตร ก็คือการมองว่ากากน้ำตาลเป็นปุ๋ย เป็นอาหารให้พืชกินโดยตรง แต่ความจริงแล้วนะครับ บทบาทของมันเนี่ยทรงพลังกว่านั้นเยอะ แล้วก็ซับซ้อนกว่านั้นมาก กากน้ำตาลไม่ใช่ปุ๋ยครับ แต่มันคือแหล่งพลังงานคาร์บอนชั้นดี ที่จะไปปลุกกองทัพจุลินทรีย์นับล้านล้านในดินให้ตื่นขึ้นมาทำงาน แล้วถ้าเราใช้มันผิดวิธีล่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับไร่ของเรา
คำถามนี้นี่แหละครับที่มันท้าทายสิ่งที่เกษตรกรหลายคนทำกันมาตลอดเลยก็คือ การเอากากน้ำตาลไปราดลงดิน หรือว่าเอาไปฉีดพ่นทางใบ โดยหวังว่าพืชจะได้กินของหวานๆแล้วโตไวๆแต่ว่าเบื้องหลังความหวานนั่นนะครับ มันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ใต้ดิน ซึ่งซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเยอะเลย แล้วการใช้งานแบบผิดๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นการทำร้ายพืชแทนที่จะช่วยด้วยซ้ำไป นี่เลยครับ รายงานการวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์เขาสรุปไว้ชัดเจนมากว่า สถานะของกากน้ำตาลคือแหล่งพลังงานสำหรับจุลินทรีย์ในดิน ไม่ใช่แหล่งธาตุอาหารหลักโดยตรงสำหรับพืช นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย เราไม่ได้กำลังจะให้ปุ๋ย แต่เรากำลังจะเติมน้ำมันให้กับโรงงานผลิตปุ๋ยที่มีชีวิต ซึ่งมันอยู่ในดินของเราเอง เอาละครับ และนี่คือทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ตั้งแต่การทลายความเชื่อเดิมๆ ไปดูวิทยาศาสตร์ใต้ดิน แจกสูตรที่เอาไปใช้ได้จริง เปิดผลลัพธ์ที่พิสูจน์แล้ว ชี้ให้เห็นจุดพลาดที่ต้องเลี่ยง และปิดท้ายด้วยกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จครับ มาเริ่มกันที่ส่วนที่สำคัญที่สุดเลย การใช้กากน้ำตาลโดยไม่เข้าใจหลักการของมันเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่ามันจะไม่ได้ผลนะ แต่อาจจะทำให้พืชแย่ลงไปอีก เพราะมันเป็นการไปรบกวนสมดุลของธรรมชาติในดินอย่างรุนแรงเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ พอเราเทกากน้ำตาลซึ่งเป็นอาหารชั้นเลิศลงไปในดิน จุลินทรีย์ก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าประชากรระเบิดหรือบูมเลย เหมือนจัดงานเลี้ยงใหญ่ พวกมันก็จะแบ่งตัวกันอย่างรวดเร็ว ทีนี้ในการสร้างร่างกายใหม่ของจุลินทรีย์เนี่ย มันต้องการโปรตีน ซึ่งก็คือไนโตรเจนจำนวนมาก แล้วพวกมันก็จะแย่งชิงไนโตรเจนจากในดินมาใช้ก่อนพืชเสมอ ผลก็คือพืชจะขาดไนโตรเจนอย่างเฉียบพลันเลยครับ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมบางทีใส่กากน้ำตาลไปแล้วพืชกลับใบเหลือง แล้วก็ดูโทรมลง ดังนั้นเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ได้เนี่ย เราต้องปรับมุมมองที่เรามีต่อดินกันใหม่หมดเลย ดินไม่ใช่แค่สิ่งที่เอาไว้ยึดรากพืชนะครับ แต่มันคือโรงงานชีวภาพที่ซับซ้อนและมีชีวิตชีวาที่สุด เท่าที่เราจะจินตนาการได้เลย ลองมาดูการเปรียบเทียบที่ชัดเจนตรงนี้กันนะครับ ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันเหมือนเราส่งวัตถุดิบก็คือ เอ็น พี เค เข้าไปในโรงงานให้พืชเอาไปใช้ได้เลย แต่ว่ากากน้ำตาลมันเปรียบเสมือนเครื่องดื่มชูกำลังสำหรับคนงานในโรงงาน ซึ่งก็คือเหล่าจุลินทรีย์นั่นเอง พอคนงานมีพลังงาน พวกเขาถึงจะแปรรูปวัตถุดิบต่างๆ ที่มีอยู่ในดิน ให้กลายเป็นปุ๋ยที่พืชเอาไปใช้ได้อีกทีหนึ่ง แล้วคนงานที่ว่าเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ก็คือพวกนี้แหละครับ มีทั้งแบคทีเรียกลุ่มที่เป็นประโยชน์อย่างอะโซโตแบคเตอร์ที่สามารถดึงไนโตรเจนจากอากาศมาให้พืชใช้ได้ฟรีๆเลย มีเชื้อราที่ช่วยสร้างโครงสร้างดินให้ร่วนซุย แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อีกนับไม่ถ้วน พวกเขาทั้งหมดนี้แหละครับ คือคนที่ทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงดูพืชของเราอยู่ใต้เท้าเรานี่เอง
คำทางวิทยาศาสตร์ที่ต้องรู้เลยก็คือคำนี้ครับ labile carbon หรือคาร์บอนที่พร้อมใช้งานได้ทันที ซึ่งก็คือน้ำตาลในกากน้ำตาลนั่นแหละครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมกากน้ำตาลถึงมีประสิทธิภาพสูงมาก ในการกระตุ้นกิจกรรมทางชีวภาพ มันคือเชื้อเพลิงเกรดพรีเมียมสำหรับเครื่องยนต์ชีวภาพในดินเลย เหมือนเติมน้ำมันออกเทน เก้าสิบห้า ให้กับเครื่องยนต์ มันจุดติดง่ายแล้วก็ให้พลังงานได้ทันที
เอาละครับ พอเข้าใจหลักการกันแล้ว ทีนี้ก็มาถึงภาคปฏิบัติจริง ๆ กันสักที ส่วนนี้เราจะมาลงรายละเอียดเรื่องสูตรและขั้นตอนที่แม่นยำจากทั้งกรมพัฒนาที่ดินและงานวิจัย เพื่อให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ได้อย่างถูกต้อง
นี่คือสูตรพื้นฐานที่นิยมกันมากที่สุด สังเกตสัดส่วนให้ดีนะครับ เราใช้พืชผักถึง สี่สิบ กิโลกรัม เพราะนี่คือแหล่งของธาตุอาหารรอง แล้วก็วิตามินที่หลากหลาย ตามด้วยกากน้ำตาล สิบ กิโลกรัม ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลัก และหัวใจสำคัญเลยก็คือ สารเร่งซูเปอร์พอรสองจากกรมพัฒนาที่ดิน ซึ่งเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่คัดมาแล้ว ห้า สายพันธุ์พันธุ์เก่งๆ เปรียบเสมือนทีมช่างผู้เชี่ยวชาญที่ออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
มาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ จุดสำคัญที่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ข้อ หนึ่ง คือ การสับให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันจะช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวให้จุลินทรีย์ทำงานได้เร็วขึ้น เหมือนเราหั่นหมูชิ้นเล็ก ๆ มันก็ย่อมสุกเร็วกว่าชิ้นใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ และข้อ ห้า การปิดฝาหลวมๆและคนทุกวัน อันนี้สำคัญมาก เพราะระหว่างที่หมักเนี่ย มันจะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าเราปิดฝาแน่นถังอาจจะระเบิดได้เลยนะ การคนยังเป็นการเติมออกซิเจนให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีที่สุดด้วย
ส่วนใครที่ต้องการไนโตรเจนสูงๆ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตทางใบ เราจะใช้ปลาหรือหอยเชอรี่ครับ จุดเด่นของสูตรนี้เลยก็คือการใช้ผลไม้ที่มีเอนไซม์สูงอย่างสับปะรด ซึ่งมันจะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าโบรมิเลนที่ช่วยย่อยโปรตีนจากปลาได้เร็วขึ้นมาก แล้วก็ยังช่วยลดกลิ่นเหม็นในระหว่างการหมักได้ดีเยี่ยมอีกด้วย
เรื่องการนำไปใช้นี่ต้องเป๊ะนะครับ เหมือนการจ่ายเงินเดือนให้คนงานเลย ถ้าจะแช่ท่อนพันธุ์เพื่อเร่งราก ให้ใช้อัตรา ยี่สิบถึงสี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สำหรับการเตรียมดินก่อนปลูก ให้ใช้อัตรา ห้า ลิตรต่อไร่ เพื่อเป็นการส่งทีมคนงานชุดแรก เข้าไปเตรียมพื้นที่ในโรงงานดินของเราก่อนจะเริ่มงาน และสำหรับการฉีดพ่นทางใบนะ ต้องเจือจางมากๆเลย ที่ หนึ่งต่อ ห้าร้อย หรือ หนึ่งต่อพัน เพื่อไม่ให้ใบไหม้ครับ
ในกรณีที่หากากน้ำตาลแท้ไม่ได้ หรือว่ามันมีราคาแพง เราสามารถทำกากน้ำตาลเทียมขึ้นมาใช้เองได้นะครับ
สูตรนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าใช้ได้ผลดีในการเป็นอาหารจุลินทรีย์ น้ำตาลทรายจะให้พลังงานคาร์บอนโดยตรง ส่วนซีอิ๊วดำที่ทำจากถั่วเหลืองหมักน่ะไม่ได้ให้แค่สีเข้มๆนะ แต่มันยังให้กรดอะมิโนแล้วก็แร่ธาตุรองบางชนิด ซึ่งช่วยจำลองคุณสมบัติของกากน้ำตาลจริงได้ใกล้เคียงขึ้น
เราพูดถึงทฤษฎีแล้วก็วิธีทำไปแล้ว ตอนนี้มาดูกันเลยค่ะว่า สิ่งที่ทำไปนั้นมันให้ผลตอบแทนกลับมาเป็นรูปธรรมยังไงบ้าง โดยดูจากงานวิจัยแล้วก็ข้อมูลจริงกันเลย
ดูตัวเลขนี้ครับ ส่งพลังมาก เจ็ดสิบสองจุดสาม ตันต่อเฮกตาร์ นี่คือผลผลิตหัวบีน้ำตาลสูงสุดที่ได้จากการศึกษาของ Biotech Studies ซึ่งเขาใช้กากน้ำตาลราดลงดินในอัตรา ห้าสิบ กิโลกรัมต่อเฮกตาร์ เพิ่มผลผลิตขึ้นมาถึง ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับแปลงที่ไม่ได้ใช้เลย นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยว่า การเลี้ยงจุลินทรีย์ในดินให้แข็งแรง มันส่งผลโดยตรงต่อปริมาณผลผลิตอย่างมีนัยสำคัญ และตารางนี้จะเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันเลยครับ เวลาที่เราเห็นใบพืชเขียวขึ้น มันไม่ใช่เพราะพืชกินกากน้ำตาลนะ แต่เป็นเพราะจุลินทรีย์ในโรงงานดินของเรากำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งเพื่อปลดปล่อยไนโตรเจนออกมา เวลาที่ดินมันร่วนซุยขึ้น ก็เพราะจุลินทรีย์กำลังสร้างกาวธรรมชาติเพื่อจับเม็ดดินเข้าด้วยกัน ทุกสิ่งดีๆ ที่เราเห็นบนผิวดิน คือภาพสะท้อนของโลกที่สมบูรณ์ ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ใต้ดินนั่นเอง การจะประสบความสำเร็จได้นั้น ไม่ใช่แค่รู้ว่าต้องทำอะไร แต่ต้องรู้ด้วยว่า ห้ามทำอะไร ส่วนนี้จะพูดถึงข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยที่สุด เพื่อให้เราไม่เดินซ้ำรอยเดิมครับ ต้องจำกฎเหล็กข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ ต้องเจือจางเสมอ ความผิดพลาดอันดับหนึ่งเลยคือการใช้ในอัตราที่เข้มข้นเกินไปพอใจร้อน ซึ่งมันจะนำไปสู่ปัญหาการแย่งชิงไนโตรเจนที่ได้อธิบายไปตอนต้น แล้วก็ควรให้ในช่วงเวลาที่อากาศไม่ร้อนจัด อย่างเช่นตอนเช้าตรู่หรือตอนเย็น เพื่อลดการระเหย แล้วก็ป้องกันไม่ให้ใบพืชเสียหาย แล้วนี่คือผลลัพธ์โดยตรงเลยครับ ถ้าใช้ผิดวิธี พอเราฉีดพ่นกากน้ำตาลที่เข้มข้นเกินไปบนใบพืช คราบน้ำตาลที่เหลืออยู่จะกลายเป็นอาหารชั้นดีให้กับเชื้อรากลุ่มแคปโนเดียม ซึ่งก็คือราดำนั่นเอง ราดำพวกนี้มันจะไม่ทำลายเนื้อเยื่อพืชโดยตรงนะครับ แต่มันจะไปบดบังผิวใบทำให้พืชสังเคราะห์แสงได้น้อยลง ส่งผลให้พืชอ่อนแอ แล้วก็ผลผลิตเสียหายในที่สุด มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ หัวใจของความสำเร็จในระยะยาวเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่สูตรหรือเทคนิค แต่อยู่ที่การปรับเปลี่ยนมุมมองและแนวคิดของเราที่มีต่อการเกษตร นี่คือบทสรุปที่รวบยอดทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาในวันนี้ ให้จำประโยคนี้ไว้เสมอเลยครับ เมื่อเราเปลี่ยนจากการเป็นคนให้ปุ๋ย มาเป็นผู้จัดการโรงงานจุลินทรีย์ วิธีการทำการเกษตรเราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แล้วก็จะยั่งยืนขึ้นด้วย สุดท้ายแล้วกากน้ำตาลหรือน้ำหมักชีวภาพ มันก็เป็นแค่เครื่องมือครับ แต่เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด คือความสม่ำเสมอในการดูแล และการหมั่นก้มลงไปสังเกตการเปลี่ยนแปลงของดินและพืช เพราะนั่นคือรายงานผลการดำเนินงานที่ดีที่สุด ที่จะบอกเราว่า โรงงานใต้ดินของเรากำลังทำงานได้ดีเพียงใด